คู่เนี่ยโคตรสำคัญเลย เพราะว่าจำได้ไหมหนึ่งในห้าคน คุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่ใกล้ตัวคุณที่สุด คุณเคยได้ยินเรื่องนี้มาใช่ไหมเรื่องความสำเร็จนี่ผมแบบเห็นด้วยจริงๆนะ คุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่ใกล้ตัวที่สุด และหนึ่งในห้าคนคุณต้องนับคู่ของคุณไว้เลย แล้วถ้าใครยังใกล้ชิดแม่อยู่ก็นั่นด้วยนะ นั่นด้วย ใครใกล้ชิดพ่ออยู่ก็นั่นด้วยนะ นับไปด้วยนะ เพราะคุณใช้เวลากับเขามากที่สุด คุณคือค่าเฉลี่ย นี่เป็นเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อย succeed ไม่ค่อยอะไรอะสำเร็จเกินหน้าพ่อแม่ ถ้าเขาไม่คิดเองเข้าใจป่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็พ่อแม่สำเร็จแค่ไหนเขาก็ต่ำกว่า แต่แต่ว่าถ้าคุณอยากจะสำเร็จเกินหน้าพ่อแม่ไปอีกขั้นหนึ่ง คุณจะต้องคิดเองได้ คุณจะต้องมีค่าเฉลี่ยที่สูงสูงเข้าไว้ คนรอบตัวคุณที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณเนี่ย จะต้องแบบที่คุณใช้เวลามากกับเขาเนี่ย คุณจะต้องเป็นคนที่ ดึงคุณขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคนแบบนั้นอยู่ใกล้ตัวคุณก็หนังสือ หนังสือที่มันเจ๋งๆนะผมก็โตมาจากหนังสือ ผมก็ไม่มีตอนแรกยังไม่มีเงินไปมี mentor เลยแล้วอย่างหนึ่งก็ตอนแรกก็หนังสือเอานะครับ หนังสือเต็มบ้านไปหมดหนังสือประเภท how to เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะครับ นั่นคือเหตุผลที่ จะบอกคุณคุณว่า คุณเป็นคุณเป็นสิ่งที่คุณคนรอบตัวห้าคนคุณ คุณเป็นสิ่งที่คุณอ่ะ แล้วบอกว่าเลยคนภรรยาหรือสามีคุณนะ ก็เป็นส่วนหนึ่งอันสำคัญของความสำเร็จ เพราะถ้าคุณไม่มีความสุขมันยากมากที่คุณจะมีความสำเร็จ ยากมากๆผมบอกได้เลย
คนรอบตัวแล้วก็วิธีคิดของเราเองแล้วถ้ามีคนมากระซิบกระซิบตลอดว่าเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
โอ้โคตรเหนื่อย โคตรเหนื่อย
ก็ทำไม่ได้อยู่ดี
จริงๆแล้วเนี่ยโลกความฝันนะคือของจริง ไอ้โลกของจริงที่คุณบอกของจริงเนี่ยไม่เป็นโลกของปลอม มันเป็นโลกอดีต ที่มนุษย์แม่งสร้างกันขึ้นมาที่มันคิดกันขึ้นมา
อดีตมันผ่านไปแล้วมันจบไปแล้ว
ใช่ ใช่โลกของจริง
อนาคตยังไม่ถึง
จริงโลกของจริงคือสิ่งที่เรากำลังจะสร้างอยู่
อืม
นี่คือแบบสัจธรรมที่นักปราชญ์ศาสดานักวิทยาศาสตร์สรุปมาเรียบร้อยคืออันนี้อันนี้คือเถียงไม่ได้นะไม่ต้องเถียง
อืม
แต่ว่าบางทีคนเขาแบบถ้าไปเถียงกับเขาคนที่บอกมึงดูโลกความจริงบ้างสิถ้าไปเถียงกับเขานี่คือเหนื่อย
เหนื่อย
มันเหนื่อยมันควรชักแม่น้ำทั้งห้าต่อให้เอาวิทยาศาสตร์มาวิทยาศาสตร์มาพูดเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีก็อย่าเถียงดีกว่ามัน
มันหมดกำลังใจ แล้วบางทีเขาเขาพูดแบบนี้ไม่ใช่ด้วยเหตุร้ายนะเขาพูดด้วยเหตุผลของเขาเองอาจจะเป็นการแสดงความรักของเขาเอง
ใช่ ใช่
แล้วก็ต้องแบบเมตตาเขา <laughs> แล้วก็เข้าใจตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าแบบนั้นนานๆมันไม่ไหว
บางทีพ่อแม่ด้วยนะ
ใช่โอ้พ่อแม่
บางทีพ่อแม่ด้วยนะ
พ่อจะโดนพ่อแม่เยอะที่สุด
ใช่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 
เราว่านะ เพราะว่าเขารักมาก
ใช่
เขาไม่อยากจะเขาไม่อยากจะเห็นเราต้องทรมานหรือว่ามีปัญหา
แต่เขา เขาตัดสินตามโมเดลความคิดของเขา
ใช่
เขาตัดสินตามโมเดลความคิดของเขาแล้วคุณก็ต้องมามามีมาอารมณ์ประมาณอยากพิสูจน์ตัวเอง
อดีต
ไออารมณ์อารมณ์อยากพิสูจน์ตัวเองเนี่ยมันจำกัดคุณนะจริงๆแล้วมันเป็นอารมณ์ลบ แล้วมันค่อนข้างจะตีกรอบความสำเร็จด้วย เพราะคุณก็จะจินตนาการได้แค่นี้
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเขามาเกี่ยวแล้วคุณแบบจินตนาการแบบตามฟรีเลยนะ
อืม
โคตรจะมันอ่ะคราวนี้คุณจินตนาการแค่ไหนก็ได้ โดยไม่ต้องมีเขามาเป็นข้อจำกัดนึกออกปะถ้าคุณพยายามแค่จะว่าจะพิสูจน์ให้มึงเห็น ว่ากูก็สำเร็จได้นะ คุณก็จะคิดแค่เนี้ยว่าสำเร็จแค่แค่นี้แต่ว่า
It's a negative motivation
ใช่มันมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ใช่ไหม จะ
ก็ดีที่สุดก็โอเค แล้วก็ไปทำตามที่คุณอยากทำจริงจริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับมันเป็นการที่คุณมีสิทธิ์จะใช้ชีวิตแบบที่คุณอยากใช้
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
yes yes
ผมขอ confirm นี่ไม่ผิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ คุณบอกผมไม่รู้ผมว่าผมผมบอกเลยว่า feeling ที่แม่งเจ๋งที่สุดคือ feeling ของอิสรภาพ feeling ของแบบ กูอยากทำอะไรก็อยากทำได้ตอนตอนที่ผมไปอยู่ที่ออสเตรเลียตอนไปตอนหรือตอนไป
ตอนแรกๆใช่ไหม
ใช่ไปออกจากบ้านครั้งแรกตอนอายุยี่สิบแล้วก็ไป ไม่ไม่ได้ไม่ได้ครั้งแรกหรอกตอนนั้นไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนก่อนตอนอายุสิบเจ็ดใช่ไหมแล้วก็กลับมาเมืองไทยประมาณหนึ่งปีสองปี แล้วก็ไป ไปเรียนเมืองนอกตอนออสเตรเลียตอนนั้นอยู่คนเดียวคราวนั้น free thinking เลยครับ free thinking คือคิดเองหมด เอาหนังสือมาอ่านทั้งวันทั้งคืน ฟังเพลงคลาสสิกทั้งวันทั้งคืน study ทั้งวันทั้งคืนโคตรจะมีความสุข แล้วไอเดียบรรเจิด ความจินตนาการสร้างสรรค์บรรเจิดหมดตลอดเวลา ภาพใหญ่คือคือผมผมแบบ construct หรือว่า construct หรือสร้างสร้างนายบัณฑิตแบบเวอร์ชั่นที่เจ๋งที่สุดในหัวของผมตอนนั้นนะเริ่มสร้างเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของนายบัณฑิตตอนนั้น คือไม่แคร์ไม่ต้องเอามามาเป็นเหยื่อคำพูดใครทั้งสิ้น ไม่ต้องเอาเอาเอา อะไรอะเอาคำพูดตามมาตรฐานคนอื่นมาเพื่อมาสร้างความฝันตัวเอง ไม่เกี่ยวเลยมาตรฐานคนอื่นออกไปหมด ฉันตามมาตรฐานที่แม่งกูว่าเจ๋งที่สุดในโลก เอาแบบนี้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 มาสร้างเป็นตัวบัณฑิตหนึ่งคน นั่นแหละตอนผมบอกได้เลยถ้าคุณนะออกจากพันธนาการความคิดของคนอื่น ออกจากความโซ่ตรวนความคิดของคนอื่น คุณจะโคตรจะเป็นคนที่เจ๋งเลย คุณจะใช้ชีวิตแบบโคตรจะมีความสุขมีอิสระ ไม่ต้องไปนั่งเกรงใจความคิดใครนี่แหละคือสุดยอดของสุดยอดของของขวัญที่คุณจะให้กับตัวเองจำไว้ สุดยอดของของขวัญผมใช้คำนี้เลยนะ ของขวัญที่คุณจะให้ตัวเองคือ ไม่แคร์ความคิดคนอื่น คลิปพวกเรื่องดังๆนั้นจะชอบมีแบบ ดาราคนไหน ดาราชายคนไหนได้เมียรวยที่สุด มีนะมีนะสิบดาราชายที่ได้เมียรวยที่สุด ผมไม่ได้สอนแบบนั้นนะไม่ได้บอกว่าเออให้ไปไปไปพยายามเกาะที่เมียที่รวยที่สุดถ้าเกิดผมแต่งงานกับครอบครัวที่รวยมากเนี่ย
ไปหาแฟนที่ที่รวย
หรือแบบรวยแบบประมาณหมื่นล้านแสนล้านอะไรเงี้ยหรือว่า top ของประเทศไทยเงี้ย โอ้ผมว่าเป็นทุกข์นะแบบว่าแบบว่าต้องเกรงใจอ่ะต้องเกรงใจแล้วเราก็จะแบบรู้สึกว่าต้องเกรงใจว่าญาติผู้ใหญ่ฝั่งเขาหรือว่าต้องมีพิธีรีตองอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาจะไม่เห็นด้วยอะไรไม่รู้คือคุณต้องเข้าใจนะเวลาคุณแต่งงาน คุณไม่ได้แต่งงานกับ ภรรยาคนเดียว คุณแต่งงานกับครอบครัวเขาด้วย ส่วนใหญ่คุณต้องคิดเรื่องนี้ว่า ครอบครัวด้านเขาเป็นยังไง ตอนแรกผมก็ต้องคิดนะ ผมตั้งเป้าเป้าไปใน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  dream list ของผมเลยนะ ว่า จะต้องมาจากครอบครัวที่ดี เพราะผมรู้ว่าผมไม่จะไม่เดียวกับครอบครัวที่แม่งเหนื่อย เพราะผมไม่ใช่แต่งงานกับแมรี่คนเดียว ผมแต่งงานคือครอบครัวของเขาก็ต้องเราก็ต้องดีลด้วยถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออถ้าเราไม่ถ้าเกิดแบบคนประเภทครอบครัวที่เราไม่อยากดีลด้วยก็ไม่อยากดีล
อือฮึ ยาก
ใช่ แล้วก็เป็นผมว่าหลายคนเจอแบบนี้ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ